มา
แต่เบนหล่อแบบ
ลุคเปลี่ยนเลย
สลัดภาพเดิมเลยอะ
พีพี
สลัดสลัดเรียบ
ไม่ใช่
แล้ว
ชื่อเธอ
ฉันปักละ
นี่ล่ะ
อันนี้ชุดเหมือนใน MV ป่ะ
เออน่าใช่
เหมือนไหม
ไม่ใช่
อยากให้มีตอน
ไม่ใช่ใช่ใช่ปะ
คล้ายปะใช่ใช่
transition แล้วตัดมาเอา back อ่ะ โอ้ โห
อุ้ยไฮหล่อนะเว้ย
โอ้โหมันเต้นอะไรกันขนาดนั้นวะ
ไว้ท่อนติวเตอร์
โอ้ย
อืมอืมอืม
เมนเลยเนาะ
ปัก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 
เนี่ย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 
น่ารัก
หล่อหมดเลยอ่ะ
เด็กเก็บสีหน้าดีนะ
จริง
โอ้โห
โอ้
ติวเตอร์
เออ
มันสว่างแล้วพอมันไปเข้าแสงสี
มันไม่คล่องเลยอ่ะ โอ้
โอ้
อุ้ย
มันเต้นทุกท่อนน่ะมันขยับหมดเลย นี่มันเท่อะ
โอ้น่ารัก
เต้นสะใจดีเนาะ
มันชอบปีกมาก
จริง ล้วนๆอ่ะ
เท่อะ
อ๋อนี่มีไฮโด โอ้ย โอ้ย
ชอบอ่ะเด็กเก็บสีหน้าดีอ่ะ
ไม่คือ inner น้องถึงแล้วไปกับเพลงอ่ะ โอ้
ขาวจั๊วเลยอ่ะ
เพลงออนคือลบภาพจำบัวไปมากเลยอะ
จริง
โอ้
เนี่ยเสียงเนี้ย
จริง ขนลุก
สว่างวาบอ่ะ โอ้โห
คือยังเลือกปากใครไม่ได้เนาะตอนเนี้ย
ปักละปักละ
ก็บอกแล้วมันระบบเหมา
ปักก่อนละ ไม่ได้อ่ะ
โอ้ย
ชอบท่อนฮุกมันนะ
จริง
ท่อนฮุกติดหูนะ
เรียก
จะเป็นคนนี้นะ
โอ้ยดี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 เมื่อกี้ดี
โอ้
นี่
ผมมาแต่ที
โอ้
โอ้
โอ้ย
อุ้ย
โคตรเท่อะ
ไม่ทุกอย่างมันลงบีทแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กหมดเลยอ่ะ
ทุกคนแบบเต้นแบบ
ใช่ใช่เอเนจีเดียวกันเลย
สะใจ
เหนื่อยแทนว่ะ
โอ้ย
ขอ ending เป็นเด้อ
ขอให้ครบทุกคนได้ปะ
โอ้ย
โอ้
อ่ะอาจจะเป็นคนนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย มัดรวมเลย
ถูกต้องมันมาแบบปัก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 
ไม่มันเป็นวงที่อาจจะไม่เลือกเมนนะ
โอ้ยเล่นไม่ได้
เลือกได้
ในการเลือกเมนโอเคเราต้องอย่างแรกองค์ประกอบแรกเราดูในเรื่องของ performance ในเรื่อง MV แต่อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นชัดเจนคือการเข้าไปดู TikTok เดี๋ยวเรา
อ่ะถูก
องค์ประกอบจะชัดภาพจะเคลียร์
อ่าถูก
แล้ววันนี้ทุกคนมีการบ้านก็คือเราเข้าไปดู MV น้องเสร็จแล้วเราเข้าไปดู TikTok แล้วส่งการบ้านมานะคืนนี้ว่า
กูส่งเลยได้ปะกูส่งเลยนะ
ปักคือใคร ไม่ได้เขาดูพร้อมกัน
ไม่ได้ไม่ได้ ดูพร้อมกัน
เหมือนส่งข้อสอบส่งก่อนไม่เอาอันนี้ข้อสอบนี้แม่ส่งก่อน
ไปเรียน
โอเคครับทุกคนและทุกคนเป็นใครก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับบ๊ายบาย
บาย